ผมชื่อเด็กชายภัชระ ดนัยเวธรรม วันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ตอนไปเข้าค่าย Seed Camp ในเมือง สิ่งที่ได้รับ ได้รู้เรื่องประวัติศาสตร์ของจังหวัดน่าน ได้ รู้ เรื่องราวของรัชกาลที่เก้า ได้ไปทำกิจกรรมต่างๆ และได้รู้จักเพื่อนใหม่ ได้ และ ได้ สร้าง สิ่งของต่างๆครับ ขอบคุณครับชื่อเด็กชายพระคุสิงห์ใจ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง ตอนที่ไปเข้าค่าย Seed Camp ได้เพื่อนใหม่ และ ได้รู้ความเป็นมาของจังหวัดน่าน แล้ว ได้รู้ ความเป็นมาของวัดภูมินทร์ และได้รู้ความเป็นมาของรัชกาลที่เก้า ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ เด็กชายณัฐพัฒน์ จิตรงค์ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การไปค่าย Seed Camp นะครับ
ได้ ได้รู้ปัญหาได้รับวิธีการแยกขยะและปัญหาของขยะ สอง ได้ ได้รู้ประวัติความเป็นมาของตึงสมัยก่อน สาม ได้รู้ประวัติความเป็นมาของจังหวัดน่าน และสุดท้ายได้รู้ประวัติความเป็นมาของวัดภูมินทร์และท่าวังผาครับ ครับ
หนูชื่อเด็กชายคุณนนท์ ศรีปากเพาะ จากการไป เข้าค่าย Seed Camp ได้ ประวัติความเป็นมาของจังหวัดน่าน สอง ได้เรียนรู้วัดต่างๆในจังหวัดน่าน สาม ได้ รู้ เรื่องคัดแยกขยะในชุมชน สาม สี่ ประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ
ชื่อเด็กหญิงวชิรยา หนอปาน วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การไป Seed Camp ค่ะ หนึ่ง ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของจังหวัดน่าน สอง ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัดภูมินทร์ สาม ได้รู้เกี่ยวกับ ขยะล้นเมือง สี่ ได้รับรู้เกี่ยวกับผลกระทบของขยะล้นเมือง ห้า ได้รู้เกี่ยวกับความเป็นมาของ จังหวัดน่าน จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวรัญญาหนอปานวันนี้จะมานำเสนอ การ ประสบการณ์การไป Seed Camp ค่ะ หนึ่ง ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบเทคโนโลยีค่ะ สอง ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับการ มาที่มาของ จังหวัดน่านค่ะ สาม ได้เรียนรู้การแยกขยะและ และการขยะล้นเมืองค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกชพร พัฒนพงศ์ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ การไปเข้าค่าย Seed Camp หนึ่ง ได้รู้เกี่ยวกับปัญหาขยะ สอง ได้รู้เกี่ยวกับการประดิษฐ์เทคโนโลยี สาม ได้รู้เกี่ยวกับประวัติเมืองน่าน สี่ ได้รู้เกี่ยวกับการแยกขยะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยุรพร รักแป้น หนูจะมาเล่าประสบการณ์ Seed Camp ค่ะ หนึ่ง หนูได้รู้เกี่ยวกับขยะล้นเมือง สอง ได้รู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี สาม ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ต่างโรงเรียน สี่ หนูได้รู้จักกับพี่เลี้ยงกลุ่ม จบแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเบญญาภาพามาค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าประสบการณ์ Seed Camp เพาะพันธุ์ปัญญา หนึ่ง ได้รู้จักกับเพื่อน สอง ได้แยกได้การแยกขยะ สาม ได้ประดิษฐ์ของเทคโนโลยี สี่ สี่ ได้ ได้ประวัติความเป็นมาของประวัติศาสตร์ ขอบคุณค่ะ
จะเอาความรู้ที่ได้จากการแยกขยะไปตั้งขยะแต่ละประเภทไว้แถวๆชุมชนครับ เอาความรู้ที่ได้จากวัดภูมินทร์ไปใช้ต่อในประวัติศาสตร์ครับ
นำความรู้ที่ได้ใช้ในการแยกขยะให้ถูกต้องในชุมชนครับ
ความรู้ที่ได้เรื่องการตัดต้นไม้ทำลายป่าไปใช้กับชุมชนครับ
ความรู้ที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของน่านและรัชกาลที่เก้ามาให้รุ่นน้องฟังค่ะ
ความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเองให้เก่งขึ้นค่ะ
ความรู้ที่ได้ไปพัฒนาเทคโนโลยีค่ะ
นำความรู้ทั้งหมดไปให้ผู้คนได้รู้เกี่ยวกับขยะล้นเมืองค่ะ การแยกขยะและการแยกขยะจะนำไปให้นะให้น้องๆรู้ค่ะ
ขอบฟ้า มหาสมุทรกว้างไกล สุดสายตาเรือน้อยล่องผ่านมา มองหาฝั่งอยู่ที่ใด ความฝันนั้นยังไกลห่างหนทางยังแสนไกล ลอยคว้างลองต่อไปท้อใจในโชคชะตา มองจุดหมายปลายทางนั้นยังห่างล่องในเส้นทางเห็นแต่ขอบฟ้า เรือลำน้อยล่องท่ามหาสมุทรสุดที่ปลายทางขึ้นที่ฝั่งฝันคลื่นมรสุมทั้งโถมทุกวันอย่าเพิ่งหยุดฝัน หันหน้า ชิญ ขอบฟ้า มหาสมุทรกว้างใหญ่ สุดสายตาความฝัน มุ่งตามหา พาพบเจอในสักวัน ฟังฝัน แม้ยังไกลห่างเส้นทางอาจพบกัน ไม่ท้อ สู้ฝ่าฟันขอบฟ้าชนแผ่นดินฝัน มองหาจุดหมายปลายทางแม้ยังห่าง หากฝันไม่จางมีวันถึงฝั่งฝัน ตะวันลับขอบฟ้ามหาสมุทรหยุดแค่ตะวันใช้สิ้นสุดฝันเตรียมใจให้พร้อมพรุ่งนี้รอวันเริ่มใหม่ความฝัน ความหวังยังมี มองหาจุดหมายปลายทางแม้ยังห่าง หากฝันไม่จางมีวันถึงฝั่งฝัน เรือลำน้อยลงท่ามหาสมุทรสุดที่ปลายทางขึ้นที่ฝั่งฝันวันนี้แค่ท้อพรุ่งนี้รอวันเริ่มใหม่ความฝัน แผ่นดินของเรา